สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดียามเช้าพี่น้องจ้า อะไรเมื่อวานคือเพิ่นมีมะกล้วยเฮ้ย
เอา
หวีใหม่บ่นี่เครือใหม่บ่เฮ้ย
พอออกมาสวยคุณนาย
เอ้ย มะกล้วย
เอาแล้วคุณเนี่ยคนเนี่ย
บ่ขยันมันใหม่ไฟเจ้าแห้งเฮ้ย
มันไหลลงมา
หมูปิ้งจะเบิดบ่
บ่หนาขอลงถัง
ขอสิปิ้งกันเองคอยขนาดน่ะ
เออ
ล่าสุดมีคนมาเซ็นของนางเมื่อวานอีกแล้ว
เขากินได้เป็นไงวะนะ
อร่อยเมื่อวานน่ะ
โอ้ย มีแต่คนมาหา
ไม่ กำลังกินได้นิดนึงอะ เอาไปไว้ฝาซีข้อเพื่อกลับมารอบสองเบิด
มีแต่คนมาหาข่อย จะได้สี่ห้าอัน คนละสี่ห้าอัน
มันไม่ได้เปรี้ยวมาก แต่มันอร่อย ห่านเจ้สาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ
แยกถุงไหม
แยกค่ะ มื้อเช้าเนี่ยพอบอกเทนมาเอาหยัง
เอาตับ
เออ
ตับเพิ่นว่าหาตูด เพราะว่ามีดอก ไอ้นกเอ้ย หลานจะบ่ลง
ไก่เขาจะโทรมาถามว่ามีตูดไหม
นี่แล้วเขาบ่ลง 20 20 20 เป็น 50 บาทครับ
พอ 30 เงินสด 30 บาท ไม่ได้
สแกนจ่ายจ้า มื้อนี้หลังอัน หลังรางวัลออกก็สิเงียบเงียบหน่อยหนึ่งนางวะ
ทานเอา 10 บาทเนาะ เอาเป็น 40 เหรียญ 9
เอาเป็นเหรียญเนาะ
มาอ้วนไปใส่เลย
เหรียญ 5 เหรียญ 10
ไปบ้าน
ไปเล่นว่าวอีกแล้ว
10 บาท
สวัสดีค่ะ
เงินไม่มี
คอยดูก่อนนะคะ เย็นๆ ก่อนนะจ๊ะ
อ้าว ลุงนี่โทรมาอีกแล้ว
คอยดูก่อน เดี๋ยวรอก่อน รอดูตอนเย็นๆ ก่อนเด้อ
ว่า
เดี๋ยวว่าจะโทรหานะคะ จ้า
หมูปิ้งลงอีกไหมเฮ้ย ยาย
เจ้า
อะไร
ไม่อยากเล่า พอจะงึด
เงินลูกค้า
พอเขาโทรมาช่วงนี้
อ้าว เวรกรรม ขายของยังบ่พอ 200 มาทวงหนี้ล่ะ
ช่วงนี้เรื่องรถชนเขาเนี่ยเด็ก
ยังไม่มีให้จ้า
โอ้ สายๆ ในกระบอกเอ้ย หลอก
ค่อยว่า
เศร้าโลด คนละเครียด
เมื่อวานนี้พี่น้องให้บอกสื่อเด้อแต่สิเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเขาเจ้าสิหาว่าประนามเขาเจ้าเนาะ มีคนสวย ผู้สาวคนสวยผู้หนึ่งนางวะมาเอาของนางบุบบับบุบบับเบิดประมาณ300อันนี้บอกสื่อนะเฮ้ยบ่บอกสื่อเขาเจ้าเนาะ
บ่จะว่าบ่จะว่า
เออมีแต่บอกว่า นางก็มาเอาจับของจับขึ้นจับลงจับขึ้นจับลงประมาณเกือบ300 เจวะ
เฮาบ่ให้เลยเขาบอกว่าเฮาบ่ให้
มาเซ็นบ่แม่นมาเขาเรียกว่าบ่แม่นมาเซ็นเฮ้ยมาซื้อเนาะ
ไม่ อ้อ
นางก็จอดรถไว้บนข้างถนนนั่นแหละ
เออ
เออ จอดรถเสร็จนางก็เดินเดินไปรถ นางว่านางจะมาสแกนจ่าย สุดท้ายนางว่าโทรศัพท์นางหาย เวรกรรม เวรกรรมอีเจสาพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมาบัดว่าโทรศัพท์หายหยิบของไปประมาณ300กว่าบาททั้งๆที่บ่เคยหูกัน ฮู้แต่ชื่อกับเจ้านะเฮ้ยแต่บ่ได้สนิทมันบ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม
รู้จักแต่กับผัวเขา
หมู่จักแต่กับผัวเขาแต่เมียน่ะบ่ฮู้ เขาคือกล้าวะ
เมียบ่เคยเห็นหน้าดอก
นางก็จับขึ้นจับลงนางก็มาตัวเจแบบ8 โมงมานี่เออว่าไปมาว่าเที่ยง8 โมงว่าเที่ยง8 โมงว่าเที่ยงอยู่ พยายามบ่ได้อยู่เออบ่ได้ก็ต้องไปตามเพื่อน
อ้าวก็ว่าโอ๊ยเซ็นไม่ได้นะคะเพราะว่าร้านนี้ไม่มีการเซ็นไม่ให้ใครเซ็นเลย แล้วเขาโอ๊ยไม่หนีหรอก ไม่หนีก็เซ็นไม่ได้ค่ะโอ้ยก็บังคับเขาอยู่หันเฮ้ยเขาก็เลยรำคาญ เออ แต่ถ้าไม่ให้หมอทวงถึงบ้านเลยนะ โอ้ยเนื้อก็เนื้อตัวใหม่ใหญ่ๆไก่มันจะใหม่50ว่า
ว่าเงิน
จักกันจะไม่ใช่ของข่อยนี่หว่า
นางรู้จักกับผัวเขา
โอ้ข่อย
แต่กับเขาน่ะนางไม่รู้จัก
โอ้5 บาท 10 บาทแล้วก็อุ้ยเขาก็หาเงินซื้อคือกัน
เซ็นก็เซ็นมีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ
รู้จักพวกสนิทว่าเดี๋ยวให้นะ
อ้าว
โอ้เลือกเชื่อแล้ว
เบา ดีเด้แถวนี้เก
มาเมื่อวานน่ะนอนบอกจะมาโอน20บอก
30ตรงนี้
เอาเงินโอนมาก่อน
ที่รัก20จะหมูจะจังไหน
หมูสี่
อ๋อ เป็น35
จะมาโอนแบบ20 บาทบอกโอนมาก่อนค่อยเอาเงินกับข่อย
โอ้ เหรอ
จะมาทำเหลี่ยมนะจะโอนจะโอนแต่จับโทรศัพท์ขึ้นมาจะโอนแต่
เออฮะ เขาก็ว่า อะไรวะ เดี๋ยวที่รักไปอีกก่อน เฮ้ยจะมีวะเดียนเอ้ยมีแบงค์อยู่เหรอ40อ่ะไม่เป็นไร
นี่20 บาท
เอามา9 บาทนะ
เอา
บ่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 
เอา ว่าเรื่องมากแท้เจนี่ไหม
ไอ้ ได้ขอใส่ของเขาเบิร์ดมาค่ะ
ใส่ไปโหลดนะบริโซเอาหมูขึ้นค่ะ คนเฮานี่ก็หลายคนก็แปลกเนาะ
ขายของเจอ
ใช่ คือมันสั่นนะข่อยอ่ะ
ย้ายบ้านสะเดาเราไปเฮ็ดงานใช่ปะไปปลูกกันต้นไม้บ่ เก็บไปโลดเป็นเงินหมดน่ะ
ไอ้
พอเลี้ยงไก่หน่อย20 บาท อย่ามาเนี่ยว่าไม่มีเด้อ โพดเราเห็นว่าคนกันฮู้จักจะได้สนิทจะได้บ่แห่งก็มาเหตุกัน บ่ไหว
ไอ้เฮาว่าตัวนี้สับเฮาบ่จักสับ เฮายังมาขาด
ไม่รู้จักกันแล้วทำไมมาเซ็น
ยังมากล้าเซ็นเฮา
บ่ให้เซ็นก็ยังเซ็นดึงๆบ่เอ้ย
โอ้
แถมเลือก
ดึงเฮาก็เว้าจนเมื่อยนะเฮ้ยก็ยังบ่ป้าของเฮาอ่ะ
แถมเลือกเอาแต่ไม้50
ในใจก็ว่าเฮาเมื่อยซ้ำเฮา
มาติดเสาไว้แล้วเด้อว่าห้ามเซ็น
เอาเดี๋ยวสิกินป้ายแล้ว
จ่ายสดจ้า ดี แบบนี้เขาขาดทุนเลย200-300เพื่อสิได้บาท2 บาท
รถบ่มีแห้งสิย่างหมู่บ้านนี่
ยายคันคายว่าละเก็บไว้ข่อยด้วยตะเคียนเนี่ยสักสองอัน
เออ ไอ้
<laughs>
เดี๋ยวคนหนึ่งมาเซ็นกับเขาอีกคนหนึ่งมาขอยืมตังค์
คนหนึ่งขอเซ็นกับข้าว คนหนึ่งขอยืมตังค์เมื่อวาน
โอ้ยว่าเฮานี่
ไปหอดบ้านแล้วนะไปสอยัง
เหนื่อย
ไปยามมื้อแลงโดนให้เจอผัวเขาผู้
อะไรจังหวะ
เอาให้หน้าแตกไปเลยนะเฮ้ย
คันเฮาบ่ให้เฮาไปโลดเด้
เอาให้เพิ่นหน้าแตกตอนผัวอยู่อะนะเฮ้ย
เออเพิ่นว่าอย่าบอกใครนะ
ไปโลดไปตอนผัวเราอยู่ฮะ
มีการบอกว่าอย่าบอกใครนะ คอยดูเราไม่เห็นมันเนี่ยไปถึงบ้านแน่นอน เอาเอง
จริงๆ
มีเงินสิล่มเงินนะ เอาจริงโทษท่วงแต่
มื้อนี้ฝนสิตกอีกได้นี่นะ แม่น้องเท็นตากผ้าไว้ หลังหวยออกก็สิเงียบเหงาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นแหละเขาเจ้า ให้เขาเจ้าอันฟื้นได้สองสามมื้อพุ่นแหละ สลบเฮาคือเฮานี่แหละ อีเจ้ก็อยู่ดีๆกินบ่แซ่บบ่ายโมงก็ยังโทรหาข่อยเมื่อวานนั่นก็ได้ จะแม่นซาดกะว่าสิเอาอัน1,400 <laughs>
การเอาไปใต้นี้ คารถเขาอีแม่โอ้ย เมื่อยตัว ผมมาขาอ่อน
แดดออก ว้าย
อยู่ซื่อๆกับหาเรื่อง
แม่ภาษาโทรมามันมีหยังเด้วะ ตอนแรกมันยังเห็นข่อยอุตส่าห์หยุดไปสักพักหนึ่ง
เออ
ไปเห็นพิมพ์มาทันไหมอ้าว
กาว่าเอ้ยเอ้ยเบื่อเบื่อพี่ มีผีผัก ได้มากกับเตอกันเด้เสียใจหาเงินใจหนีเขามีเงินติดกระเป๋าบ่ถึง200แม่เอ้ยจะหาเงินให้เขา3,000ไปหาซื้อไหล
อืม ว้าย <laughs>
โอ้ยอุตส่าห์ว่าขายของนี่แต่หาได้ซิปเตอร์กันจะให้เขานี่นะขี้ข้าน ฟังเขาเว้า เบื่อเดือนนี่ก็จบหรอก5,000เนี่ย มีปัญญาล่ะตายตอนนี้
สู้สู้เว้ย ค่าไพ่เจ้าเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ค่าไฟก็ถูกไว้เลยเนี่ย
มา
500 บาท
อืม ของซุมข่อยก็415 บาทเฮ้ยเมื่อวาน
<laughs> จะถูกแท้
เอ้าก็ข่อยบ่ได้อยู่อะเด้หากะมาเนาะ เฮ้ย415มันออก145เด้
เออ
ข่อยน่ะโอ้ยจะแม่นซาดมาแต่ดึกเท่าค่าไพ่เมื่อวานนี่เฮ้ยตั้งแต่7 โมงปลาย เออ
มันโค
เขามาให้โชคให้ลาภค่าไพ่ก็ได้บ่ได้เพราะว่า
ว่าเขาคืออย่างหลายเลยเฮ้ย
เออเจ้าใครเบิดมื้อ จะบ่ต้องห่วง คันวันเสาร์อาทิตย์น่ะเออลูกหลานมาอุดหนุนกินเยอะอยู่คันธรรมดาน่ะแม่มันกิน ธรรมดา
ว่าสิบ่มีขึ้นขายมืออื่นแล้วนี่
<laughs>
ขายนี่ มันโหดดีเลย
กำลังขายดีแม่ค้าสิหายอีกแล้วบ่
เออ ไม่ขาดเสียหายแล้วบ่มีขึ้นมืออื่นนี่นะ วันนี้โทรมาท่วงอีกเด้ หายแน่นอนเด้อมือ
พี่น้องเอ้ยฝากอุดหนุนนางให้ด้วยจ้า
จ้า
ไปแจกจ่ายมึงดู หมูปิ้ง
แต่ว่าอุ้ย ไม่หนีหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะโอนให้คุยค่ะวะไม่ได้เพราะว่าโอ้เขาก็บอกไว้ทีแล้วเฮ้ยเขาก็บอกแบบเสียงเขาดีเด็
อืม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่เคยให้ใครเซ็นเลยมีแต่คนเซ็นแล้วก็หนีอ่ะ ไม่อยากมีปัญหาอีก โอ้ยแต่เป็นเฮานี่บ่มีเฮาก็บ่กินของหมู่ละหลายปานนั้น
โอ้ยเส้นมันเส้นไม้ละ50 บาทเนาะ
เล่นมันจะเอาหน่อยๆเอาแม่ทุกอย่างมันจะแบบ ใหญ่ๆ เฮาก็โอ้
ไปโลดมาแรงนะเสื้อข่อยนี่เฮ้ย ไปตอนผัวเขาอยู่ฮะ
เมื่อลงโลก
แถมบอกมาเซ็นพี่น้องบ่ให้บอกผัวอีกนะ ถ้าหน้าก็ไม่สิจนเนาะขับรถโก้ลูลาเฮือนสองสัน แต่ไม่ออกชื่อนะคะ
โหมันดีเลย
มาลองนี่ก็เซลาเดี๋ยวพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีจ้า